เอ้ย
พอแล้วพอแล้ว
พี่น้อง
หอยใหญ่
หอยใหญ่ไซส์จัมโบ้
เขาก็ซับอยู่สิเออ มึงเขางมเอางมเอา
โอ้เหยียบหัว หอยนี่ ใหญ่คัก
พอแล้วพอแล้ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นี่พาพี่น้องมาเล่นน้ำเนาะค่ะ
เล่นน้ำพี่น้องหาหอยนะครับมื้อนี้
หอนๆนี่มาเล่นน้ำพี่น้องเล่นน้ำซี่ค่ะมางมหอยเนาะ
หาหอยในลำชี บอลรถได้จักหน่วยแล้ว
ครับ มา
หอยหน่อยหอยใหญ่พี่น้องมีแต่หอยกาบหอยลาย
มาหาพ่อ
บ่มีแต่หอยแข้งแล้วพี่น้อง
จ้าหอยแข้งบ่มีดอก
มายังมา
อ่ะพี่น้อง
กระปิงก็หลายหลาย
มาอยู่มาชมกันค่ะ
กัดขายุบยับยุบยับอยู่
ที่ได้หอยหยังเนี่ยเนาะ
มันจะฉี่
น้ำ
หอยลายนี่หลาย
น้ำชี่หลายเลยครับบ่ได้แห้งเด้อเพราะว่าเพิ่นบ่ได้ปล่อยนะเพิ่นกักน้ำไว้
นี่หอยลาย พี่น้องดูค่ะ
หอยลาย
หอยลายหน่อย
กิมกระตามาสองอันพุ่นบ่
เอามาสองอัน
หอยลาย
แยกหอยลาย
หอยลายหรือเคินหอยหยังปากนกเขาแม่นบ่
แม่นบ่
ปกติถ้าน้ำแห้งก็สิหาลงได้หาง่ายกว่านี้ครับตัวนี้น้ำหลายอยู่เพิ่นกักน้ำไว้ เขาบ่ได้ปล่อยน้ำเนาะ
โอ้โห
ให้ปกป้อง
นี่หอยกาบ
เออหอยกาบ
นี่ค่ะ
หอยกาบหรือว่าหอยหวายเนาะ
ไปอะไรเนี่ย
เดี๋ยวหน่วยหนึง
เห็นบ่
ปองหูจักหอยไว้ปอง
หนึ่งหน่วย
คนพะเยาหูจักหอยมาเนาะ
อะไรมันจักดีขึ้นยังไง
ปูไปหอยปู
หอยอะไรเนี่ย
หอย
หอยน้ำหู
เหยียบสิตะหอยเลยนี่เต็มอยู่นี่
ไอ้ตัวคืออะไรเนี่ย
เฮ้ย
หอยอะไร
กีบ ไม่กีบหน่อย
กีบหอยกีบปึ๊บนี่เรียบปองนี่เห็นบ่นะ
เอ้ย
มันสิได้มุดเอาได้นี่
มันก็อยู่ในขี้ต้ม
เขาก็อยู่เลิกเนาะเขาบ่ได้อยู่เลิกดอกน้ำเขาหลาย
อันนี้ก็มีหอยนึงด้วย
อากาศจังสี่ต้องลงหาหอยไปเนาะอากาศร้อนๆเล่นน้ำไปน้ำบรรยากาศในลำชีด้วยครับผม
เด่นน้
แม่น้องได้300แล้ว
ชี ตอนนี้อยู่เขตบุรีรัมย์นะครับนี่ ลอยขามไปน้อยหนึงก็เป็นเขตสุรินทร์พุ่น
ำขาดน้ำซีนะ
พี่น้อง หอยอันนี้หลายหลายเด้อ
ปลานกเขา
จ้าเมียนบ่ปักนกเขา
ที่เขาเคยเห็นกันกับหอยลาย
ทางนี้เอิ่นหอยลายเด้อค่ะ หลายเป็นเสียบๆอยู่เสียบมันสิต้มเนาะ นี่บ่ชื่อเป็นงมได้ หอยหยัง หอยหยัง
หอยอย่างน้อยเนาะหอยดาว
เขา หอยกาบค่ะ
กาบ
หอยกาบเนาะทางบ้านเฮาเอิ้นหอยกาบ แต่สิใหญ่ก็หอยลายค่ะพี่น้อง
ต้มแกะเอาเนื้อมัน
ปีที่แล้วนี่น้ำบ่นี้สิลดเนาะ
แม่น
จ้าสิลดลงหลายแต่ปีนี้น้ำเพิ่นยังหลายอยู่ค่ะ
สู่น้ำเพชรหน้าปังเด้
แม่นปีนี้เขาบ่ได้เฮ็ดนาปัง น้ำก็เลยหลายค่ะพี่น้องคันน้ำลดอีกจักหน่อยนี่โอ้หอยหลายคัก
หอยเขาฟังอยู่น้ำขี้ดินพี่ แลบลิ้นพี่แวอยู่นี่ ฝังโตน้ำขี้ตม
แต่หอยลายหน่อยนี่หลายแฮงอีหลี
หลายตัวหอยลายหน่อยหลายนี่
จ้า แต่บ่เฉิดเพิ่นสิงมหอยใหญ่ก่อนค่ะ
ฝังอยู่น้ำดิน
หอยกาบก่อนเนาะ
โอ้ถ้าเหยียบถือนี่
เนาะ
แข็งเด้อนี่แหลมพร้อมพุ่นน่ะ
มันคือ แหลมถึง มื้อนี้ส่งฮ้อนเด้อมื้อนี้แดดแห้งค่ะพี่น้อง
โอ้ยถือเห็นบ่พี่
จ้าฮะ
ปุ๊บพุ่นน่ะ
โอ้ ให้มามือไกลๆ นี่จ้ะ แหลมเป็นตาย้านแท้
แหลมไว้ถ้าเหยียบถือแล้ว
เนาะ
จังเลยแหล้ว
แต่โตเพิ่นสิฝังขึ้นในดินเนาะในขี้ต้มค่ะพี่น้อง เฮาก็ลูบๆ เอามือลูบเอา เช้านี้เอารถเพิ่นก็มานำเนาะค่ะมางมนำกันค่ะพี่น้องพาลูกมาเล่นน้ำซีนำ กับแม่เพิ่นค่ะ แม่ก็มา งมหอยไปผัดกินค่ะไปต้มกินเนาะ มันอยู่เป็นกีบเป็นกีบเลยเนาะ
มันเป็นกลุ่มตัว
<laughs> เอ้ย
พอแล้วพอแล้ว
พี่น้อง
หอยใหญ่
หอยใหญ่ไซส์จัมโบ้ ปาดนี่หอยกาบโบราณเฮาเนาะนี่เนาะ
หอยดีเลย เดี๋ยว
หนาวจ่อยว่ะที่นี่
ปุ่นน้องปอง
เหี่ยวความเห็นว่า
เหี่ยวออกพร้อม
โอ้ยเหี่ยวพร้อม
ต้องแขวรุ่นใดฮะ
ยำโอ้
นี่
ต้องไปช่วยบ่ฮะ
ซอยจุ
ยำขาดบ่เฮา
ขาด
อ่ะ
โอ้ยว่าท่านเห็นเลยจิม
กินดิบได้บ่หอยนี่
สุรินทร์เด้อค่ะพี่น้อง
ก้อยกินคือหอยโข่ง
เอาไปย่างเนาะ ย่างแหมมันถือไปแต่ไหนเนาะ
แม่ย่างจะเป็นจะได้
เสียบเลยนะ
ย่างจำน้ำจิ้มซีฟู้ดนี่
แม่ วางหัน
มาพี่มาพี่
เป็นอย่าง
เฮ้ย
หอยเน่า
เฮ้ย
เฮ้ยหูหาแล้วเนาะ
ก็เป็นงาม อุ้ยเขาซับในขี้ดินอยู่เนาะ
เนี่ยเขาก็ซับอยู่สิวะโอ้ มึงเขางมเอางมเอา
ยำขาดบ่เชิด
ขาดขาด
ขาด
เดี๋ยวกินทั้งเปลือกให้เบิ่ง
เอาเช็ด เอาลงมือเองเลยเด้อว่าซั่นคนใหญ่กำลังมาปอกของไง ปอกหอยใหญ่ค่ะพี่น้อง เสียบใต้อยู่เนี่ย ใช่ไหม
เสียบใต้นี่อยู่
เสียบได้เหรอ
เสียบตม
เสียบได้เสียบตุ่ม
โอ้ย หอยนี่ท้องชนิดเด้อค่ะ
ไม่กาบ
อันนี้แหลมๆเนาะเพิ่นเอิ้น
หอยกาบอยู่แต่มันซื้อหอย
ป้าเหยียบประมาณนี้
หอยกาบ หอยกาบโลหอยขวดนะ
แท้น้องหอย
อุ้ย
แต่ว่าหอย
ถ้าเบิ่งเด้อพี่น้อง หอยกาบใหญ่ อุ้ยเป็น
ฟังเลยค่ะ
อยากได้แต่รุ่นนี้เลย
ใส่กระตาน้ำเลือ
ยำบ่ขาดก็สร้างเนาะแต่อยากได้ใหญ่ๆเนาะ
ขาดโทษ
มักไงไปก่อนแล้ว
เอาไปต้ม
บ่ขาดบ่ขาดก็เอาไอ้ใส่เคียงเราฟัก
ใส่เคียงแล้วฟักเลยบ่
หอยลายเนี่ย
หอยลายหลาย
ลายพอดอกหอยลายนั่น
บ่เอาดอกหอยลาย
มันเล่นน้ำเด้อพี่น้อง การฮ้อนๆเล่นน้ำขี้น้ำมูล
โอ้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  อย่างที่เห็นเหรอ
หอยโปร
โอ้หอยลายหลาย
เหล็กเด้อ
นี่
โอ้โอ้เหยียบหัวเลย โอ้ โอ้ เหยียบหัว มันจมเห็ดจะได้
ที่ใส่
มันเสียบอยู่แน่นี่
ได้ลูกมัน
เสียบน้ำดินนี่
ลองไว้หนักก่อน
บางที่เขาเสียบอยู่เป็นกลุ่มเลยตัว
เสียบนี่ก็ฟังเลย
อยู่เป็นหมู่เลยตัว
โจ skill ว่ายน้ำ อยู่ โอ้ยังลอยได้อยู่แต่เหนื่อยมากเลย ยัง
หมูหมูเรียนน้ำเลยพี่น้อง
ว้าว
หมูหาหอยหมู
สาวหน่อยลอยโล
ไปเลยเลย
พากันมาเล่นน้
งุ้มหอย
เอาขึ้นมาเถอะลอยน้ำทำไม ป้าขึ้นมาเถอะ
ดึกเด้อ
ำเอ้ยก็อยู่เป็นกลุ่มเป็นก่อน
กล่องอยู่ตรงนี้
โอ้ผูกแล้วซึมแล้ว
แต่ห้อยลายนี่หลาย
หลายแน่ เจบี้มันหมักไปหอยลาย
งมถือหอยใหญ่
ไปตีนขีบเอา
ตีนขีบ พอแล้ววะ
กำลังมวนเขาบ่มีหยัง
กินเบิดว่า
ตัวนี้แหม
กินทั้งเปลือกเลยบ่
ตัวใหญ่นะ
จักใหญ่บ่ใหญ่แล้วตีน
นี่เหยียบบ่มิดเลยบ่
ที่
โอ้ หอยใหญ่ ปลาที่แต่กำแต่หอยใหญ่ๆแท้
หน่อยๆบ่จับแล้ว
โอ้จับแต่หอยใหญ่
มือบ่มวนมือ
จับแต่หอยใหญ่
เต็มมือเลย
พี่น้อง เป็นตะอ้วนดีเนาะ
เอาหาดีกว่า แล้ว
เขาเสียบอยู่ในดินทรายเนาะ เสียบอยู่ในขี้ตุ่ม
เสียบอยู่เนี่ย
หอยอีกอย่างหนึ่งที่แซ่บเด้อค่ะ
ใหญ่คักเนาะ
กำลังงัดขึ้นน้ำดิน อู้ยอยู่เรือแข้ง คนน่ะ หน่วยใหญ่
หอยเสียง
เอาไปตุ่มแล้วก็ตาก
เนาะ
ตากแห้งค่ะ แล้วมาทอดเนาะทอดกรอบค่ะพี่น้อง
หอยลาย
นี่
หอยลายอันนี้
อ่ะมื้อนี้ลายพอนี่นี่
แม่น
ตัวนี้ลายแห้ง
หอยลายนี่เฮาเอาไปผัด ผัดใส่
ผัดใส่โหระพาเนาะ
โหระพาน้ำมันหอยค่ะ ปุ้ยสะอ่อนแต่หอยนี่ ใหญ่คักใหญ่นี่
อ่ะใส่กระตา ลายนี่ลายครับ
เฮาบ่งมมาหอยลายบ่จะได้
เอาซะนี่ล่ะมื้อหลังอยากค่อยมันก็บ่ กินเทื่อละอย่างกัน มื้อนี้ส่งมีหลายเนี่ย
โอ้หลายแห้งหอยลาย อันนี้ก็งมบ่ไกลเนาะงมก็บ่โดนค่ะ
ซ้ำนี้ก่อนพี่น้องนี่ ซะนี่ก็สิกินเบิดอยู่บ่ถ้ามันกินได้ทั้งเปลือกนี่
หนักเลยเนาะ
หนักแล้ว
มาจากโล หนัก
โอ้สิบ่ 3-4 โลอยู่บ่จุน
เนาะ
หนัก คัดเอาแต่หอยหมู่นี้เด้อครับนี่
แม่นค่ะ
ส่วนมากก็ตับต้น
เอาแต่หอยกาบหอยใหญ่ หอยลายก็บ่ค่อยเอา
หอยลายบ่ได้เอาเอาน้อยๆไปผัดเบิ่งจะไปจิ้มเบิ่งพี่น้องก็สิเป็นไดนี่หอยลาย
เอาน้อยๆค่ะพอได้ไปผัดเนาะ เพิ่นอ้วนเฮาก็มา
หมู่นี้ส่งหลายนี่
อีก
เฮาบ่ค่อยได้เก็บเอา เดี๋ยวมื้อหลังเฮามาเก็บกันใหม่เนาะราคาอยากจะมาเก็บใหม่พี่น้องซ้ำนี้เอามื้อนี้ก่อน
เอาไปลองกินมันก่อนว่าเพิ่นอ้วนบ่
แม่นครับผม
เนื้อเพิ่นเต็มบ่ค่ะคันเพิ่นเต็มเพิ่นอ้วนเฮาก็มา
ทำนี่กับพ่อแล้ว
งมมาอีก
ไปกลับบ้านครับผม
เอ้ยหัวเขาหัวน้ำ
มื้อมาลุยใหม่ มื้อหลังมันมื้ออื่นดอกมื้อหลังคืออยากมื้อใดพุ่นล่ะจังสิมา
เอาไปลองซีมันก็เนาะโอ้โหหนัก
เพราะถ้าอยู่แถวบ้านก็พอได้หาอยู่นี่ก็อยู่ใกล้ๆบ้านนี่ล่ะ
จ้า
ออกจากบ้านมากิโลหนึงนี่ล่ะ
จากบ้านเฮาเนาะค่ะ
ครับผม บรรยากาศมื้อนี้เพิ่นบ่ค่อยร้อนปานใดแหมเนาะ
จ้าฝั่งพุ่นก็เป็นเขตสุรินทร์นะคะฝั่งนี้ก็เป็นเขตบุรีรัมย์บ้านสะจิมค่ะพี่น้องคืออยู่เฮาอยู่ติดเขตสุรินทร์เนาะ
แม่นครับ แม่นครับเขตติดต่อกัน
แม่น้ำชีเพิ่นกั้นกลางค่ะ ไปพี่น้อง
เจอกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมนะครับผมขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์เนาะถ้าชอบถ้าใช่กดไลค์กดแชร์ด้วยครับผมเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ลาก่อนพี่น้องสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ